เรียนออนไลน์หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับทุกคน สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับโรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์นะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับครูตองพองลมในวิชา วิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับคาบที่แล้วที่เราเรียนกันไปนั้นก็คือเรื่องในระบบนิเวศใช่ไหมนักเรียนที่มีห่วงโซ่อาหารแล้วก็สายใยอาหารอันนั้นก็คือการ กินใช่ไหมนักเรียนก็คือ สัตว์ที่ใหญ่กว่าก็จะกินสัตว์ที่เล็กกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็สัมพันธ์กันไปในทางด้านการกินนะครับ สำหรับคาบนี้ก็ต่อเนื่องกันจากคาบที่แล้วนี่แหละ ก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสัตว์ ต่างๆและพืชต่างๆนะครับซึ่งไอ้นอกจากสายใยอาหารที่เราได้เรียนกันไปในคาบที่แล้วเนี่ยห่วงโซ่อาหารเนี่ย คาบนี้ก็จะมาพูดถึงภาวะ3อย่างก็คือที่สัตว์เนี่ยมันพึ่งพากันนะครับ ก็คือ ภาวะที่1ก็คือภาวะปรสิตนะครับภาวะที่2ก็คือภาวะพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็ ภาวะที่3ก็คือ ภาวะอิงอาศัยกันนะครับไอ้3อย่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ1ภาวะปรสิต ภาวะปรสิตมีสัญลักษณ์นะครับก็คือเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ บวกก็คือ สิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์ส่วนเครื่องหมายลบก็คือสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งเสียประโยชน์อย่างแรกเลยเกิดกับมนุษย์ครับเช่นคือ1ก็คือพยาธิกับคนเนี่ย พยาธิเนี่ยไม่ว่ามันจะไปอยู่กับสิ่งมีชีวิตไหนมันก็จะไปแย่งสารอาหารไปกินอาหารจากสิ่งมีชีวิตนั้นๆจาก host นั้นๆมันจะไปฝังตัวอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นพยาธิกับคนใช่ไหมนักเรียน มันจะมาเข้ามาแย่งอาหารในลำไส้เรามาฝังตัวอยู่ตามลำไส้ตามอวัยวะตามตับตามอะไรอย่างนี้นักเรียน มันมาแย่งอาหารมันได้ประโยชน์ก็คือมันกินอาหารจากเราอีกทีหนึ่ง ส่วนเราสิ่งมีชีวิตก็จะเสียประโยชน์ สัตว์อย่างอื่นก็มีพยาธิปลาอย่างเงี้ยหมูหมากาไก่แมวเมลสุนัขมีหมดนะครับนักเรียนพวกนี้อาหารที่ไม่สุกเพราะนั้น เวลาเราจะกินอาหารต้องปรุงให้สุกนะครับอย่ากินดิบๆนะเพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงกับพยาธิสูงนะครับ ต่อไป อะไรอีกอะ พวกเห็บหมัด ไรอะไรพวกนี้ที่มันอยู่กับตามหมาแมวสุนัขตามควายตามไก่ตามอะไรพวกนี้ พวกเห็บหมัดพวกนี้มันก็จะไปอยู่อาศัยอยู่ตามร่างกาย ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆแล้วมันก็อาศัยดูดเลือด จากสิ่งมีชีวิตนั้น นะครับเหาก็เช่นกันเหาก็มันก็อยู่ตามหัวใช่ไหม เห็บหมัด อะไรพวกนี้เกาะตามไปดูดเลือดตามผิวหนังของสัตว์มันจะฝังตัวอยู่ในขนใช่ไหม พวกนี้ก็คือมันอาศัยอยู่ง่ายๆไงใช่ไหมนักเรียนอยู่ในขนมันปลอดภัยนะครับ ถามว่านับยุงไหม เราไม่นับยุงถึงแม้ยุงมันจะมากินเลือดของเราแต่ยุงมันไม่ได้มาอาศัยอยู่กับตัวเรายุงมันไปอาศัยตามพวกแหล่งน้ำตามต้นไม้ตามใบไม้ตามป่าใช่ไหมนักเรียน ต่อไปพวก พืชเบียน พืชเบียนพวกนี้ก็คือไอ้พืชที่มันไปเกาะตามต้นไม้ใหญ่เราจะเรียกพวกนี้ว่าพวกกาฝาก คือมันจะไปเกาะไปอาศัยอยู่ต้นนั้นแล้วมันก็ชอนชัยรากเข้าไปที่ลำต้น ดูดน้ำดูดอาหารจากต้นไม้นั้นที่มันไปเกาะอีกทีหนึ่ง มันก็คือได้ประโยชน์ส่วนไอ้ต้นไม้นั้นโดนดูดน้ำดูดแร่ธาตุดูดอะไรไปนะครับนักเรียนตายนะครับนักเรียนพวกนี้ก็คือ ภาวะแรกก็คือพวกภาวะปรสิตนะครับต่อไปภาวะที่2คือการภาวะพึ่งพาอาศัยกันก็คือเครื่องหมายบวกและบวก ก็คือสัตว์2ชนิดที่มันอยู่ด้วยกันมันได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่เช่น 1 ปลวกกับโพรโทซัว ถามว่าปลวกมันก็คืออะไรปลวกมันก็กินไม้กินกาไม้กินอะไรพวกนี้ใช่ไหม โพรโทซัวคืออะไรโพรโทซัวมันก็จะอยู่ในตัวปลวกอีกทีหนึ่ง ไอ้พวกนี้มันก็อาศัยปลวกเป็นที่อยู่อาศัย ปลวก อาศัยโพรโทซัวให้ช่วยย่อยไม้ที่มันกินเข้าไปนั่นเองนะครับนักเรียน ปลวกก็ได้ประโยชน์ที่โพรโทซัวช่วยย่อยอาหารช่วยย่อยไม้ที่มันกินเข้าไปส่วนโพรโทซัวก็ได้ประโยชน์จากปลวกก็คือมันอาศัยอยู่ในตัวปลวกนะครับต่างกับพยาธินะพยาธิ มากินอาหารเราอย่างเดียวแต่ ปลวกโพรโทซัวเนี่ยมากินอาหารแล้วก็ปลวกก็ได้ประโยชน์ก็คือช่วยย่อยอาหารส่วนมนุษย์เราไม่ได้ประโยชน์จากพยาธิใช่ไหมนักเรียนต่อไปตัวอะไรมดดำกับเพลี้ย ตัวมดดำเนี่ยมดดำมัน รู้จักเพลี้ยไหมที่ดูภาพแล้วกันนักเรียนที่มันเกาะอยู่ตามต้นไม้ที่มันเป็นขาวๆอะไรพวกนี้ มดดำมันก็อาศัยเพลี้ยในการพี่เพลี้ยดูดน้ำหวานดูดอะไรจากพวกดอกไม้ต้นไม้ส่วนเพลี้ยก็ได้ประโยชน์จากปลวกจากมดดำก็คือช่วยปกป้องภยันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตนเองเพราะนั้นมันก็จะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะครับต่อไป ต่อไซกับลูกไซให้นักเรียน ต่อไซก็อาศัยประโยชน์ก็คือการทำอะไรนักเรียน มันก็ไปหาน้ำหาอะไรกินให้อยู่ในลูกไซใช่ไหม ส่วนลูกไซก็ได้ประโยชน์จากต่อไซโดยการที่พวกต่อมันก็จะไปผสมเกสรผสมพันธุ์ให้นะครับนักเรียนอันนี้ก็คือได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะครับต่อไปนกเอี้ยงกับควาย เห็นบ่อยๆ นกเอี้ยงมันไม่ได้ไปเลี้ยงควายนักเรียนนกเอี้ยงมันไปทำอะไรกับควาย นกเอี้ยงมันไปจิกไปหาอาหารควายบนหลังควายพวกเห็บหมัดไรอะไรเนี่ยที่มันไปกระโดดเกาะตามตัวควายควายมันคันนะแต่เวลาควายมันไปหาอะไรกินนกเอี้ยงมันก็จะมาช่วย เกาะกินอะไรพวกนี้ควายก็ได้ประโยชน์จากนกเอี้ยงโดยการที่ ไอ้นกมันมาช่วยกินใช่ไหมมันก็เลยไม่คันนะครับนักเรียน ต่อไปตัวอะไรอีกไลเคน นี่จะคล้ายๆกับพวกอะไรอะ คล้ายๆเชื้อราอะไรเงี้ยมันก็จะอาศัย อะไรนะอาศัยความชื้นความอะไรจากพวกสาหร่ายให้ดำรงชีวิตอยู่ ส่วนสาหร่ายก็ได้แร่ธาตุได้รับอาหารจากไลเคนด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปจำพวกแบคทีเรียนะครับที่อยู่ตามลำไส้มนุษย์ลำไส้มนุษย์เราก็มีแบคทีเรียนะช่วยย่อยอาหารช่วยย่อยอะไรนี้แล้วก็ที่ต้นไม้นะครับนักเรียนดูในรูปพวกต้นไม้พวกถั่ว นะครับนักเรียน พวกแบคทีเรียมันก็อาศัยที่อยู่ในพวก ต้นรากของถั่วอะไรเช่นกันส่วนถั่วได้ประโยชน์จากแบคทีเรียโดยการที่มันสามารถตรึงก๊าซไนโตรเจนเป็นอาหารให้กับต้นถั่วได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปสุดท้ายภาวะอิงอาศัย ภาวะที่3ก็คือบวกกับ0ก็คือบวกไอ้ฝั่งสัตว์ชนิดนึงอะได้ประโยชน์ที่ไปอยู่กับใกล้ๆกับไอ้สัตว์พวกนี้แต่ไอ้สัตว์พวกนี้ก็ไม่ได้เสียประโยชน์แต่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากภาวะนี้เช่น1ปลาฉลามกับเหาฉลาม นักเรียนดูตามรูป ปลาฉลาม กับเหาฉลามเหาฉลามคือตัวอะไร มันคือปลาชนิดหนึ่งครับนักเรียนแต่ ในดูในรูปนะครับมันน่าเกลียดน่าเกลียดเนาะหน้าตาน่าขยะแขยงเหมือนตัวเอเลี่ยนอะไรพวกนี้ ไอปลาไอเหาฉลามเนี่ย ทั้งชีวิตมันก็จะเกิดแล้วก็ เกาะไปไหนมาไหนกับฉลามโดยตลอดเหมือนแบบเป็นเงาตามตัวพวกนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเหาฉลามแต่จริงๆแล้วมันก็คือปลาชนิดหนึ่งไอ้พวกนี้มันอาศัยปลาฉลามในการกินอาหารไอ้ปลาฉลามเนี่ยเวลามันล่าเหยื่อมันกินอาหารมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนักเรียน มันก็จะกัด ไอ้รอยไอ้เศษอาหารที่มันกัดกัดกัดออกมาที่มันฟุ้งออกมาจากปากมัน เหาฉลามมันก็ไปกินต่อ เพราะนั้น ปลาฉลามกินเนื้อกินอะไรเป็นอาหารปุ๊บเหาฉลามก็ได้ประโยชน์จากเศษเนื้อเศษชิ้นเนื้อที่มันกัดมา แล้วถามว่าไอ้เหาฉลาม มันได้ประโยชน์ไหมได้แต่ปลาฉลามก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการกระทำนี้ของเหาฉลามเหาฉลามก็ได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวส่วนเหาฉลามปลาฉลามก็จะไม่ได้เสียประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับนักเรียน ซึ่งตลอดชีวิตของไอ้เหาฉลามเนี่ยมันล่าสัตว์ล่าเนื้อล่าอะไรไม่เป็นมันอาศัยเกาะกินอย่างนี้แหละทั้งชีวิต ต่อไปพวกพืช ไอ้พืชที่อาศัยตามต้นไม้ใหญ่ๆนะครับนักเรียนพวก กล้วยไม้ ถามว่ากล้วยไม้ต่างกับพืชเบียนยังไงพืชเบียนมันก็คือไปเกาะแล้วก็มันก็ไปใช้รากเข้าสู่ต้นไม้นั้นๆใช่ไหมแต่อันนี้กล้วยไม้ มีรากมีอะไรก็จริงแต่เกาะเฉยๆกล้วยไม้จะไม่ไป เจาะตามกิ่งไม้และตามต้นไม้นั้นนะครับกล้วยไม้ก็ไปอาศัยอยู่ นะครับก็ได้ประโยชน์โดยเต็มๆก็คือได้ไปเกาะอาศัยแต่ก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนและไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรทั้งสิ้นแก่ต้นไม้ที่มันเกาะนะครับ แล้วก็จำพวก พวกต่อแตนพวกแมลงพวกผึ้งอะไรต่างๆนักเรียนไอ้พวกนี้ก็ไปอาศัยต้นไม้อยู่นะครับ ก็อาศัยต้นไม้ทำรังทำอะไรใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับต้นไม้นั้นๆเช่นกันนะครับนักเรียน มันจะมีความสัมพันธ์อีกอย่างเช่น บวกลบบวกลบในที่นี้ก็คือผู้ล่าและผู้ถูกล่าจากอย่างเช่น พวกสิงโตพวกเสือที่มันล่ากวางล่าควายล่าอะไรเล็กๆไอ้พวกเนี้ยสิงโตกับเสือเนี่ยก็ได้ประโยชน์ก็คือเป็นบวกใช่ไหมพวกสัตว์ที่โดนกินก็คือเป็นลบนะครับนักเรียน พวกนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้จัดอยู่ใน3กลุ่มนะครับเพราะนั้นสรุปก็คือนะครับ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศในอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่ทั้งสิ้น3อย่างก็คือ1ก็คือภาวะปรสิตนะครับ ก็คือบวกกับลบก็คือบวกนี่คือตัวปรสิตได้ประโยชน์ส่วนลบก็คือพวก คนแล้วก็แมวมือหมามืออะไรพวกเนี้ยโดนกินโดนแย่งอาหารก็คือลบนะครับต่อไปอันที่2ก็คือภาวะการพึ่งพาอาศัยก็คือบวกบวก คือได้ประโยชน์ทั้งคู่ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันส่วนอันที่3ก็คือภาวะอิงอาศัยอีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ ไม่เสียประโยชน์อะไรนะครับนักเรียน ก็สรุปประมาณนี้ จำไว้แล้วครับไอ้บวกลบบวกบวกลบลบอะไรเงี้ยออกข้อสอบโอเน็ตนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะไปออกข้อสอบปลายภาคเช่นกันนะครับนักเรียน ก็ใครไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงนะครับให้นักเรียนมาเปิดคลิปครูย้อนหลังเพื่อเป็นการทบทวนได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองอยู่บ้านดีๆตั้งใจเรียนนะทุกวิชาเลยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับนักเรียนวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
浪漫的咖啡店门口等你，今天聊什么话题？还没稳住扑通扑通的心，远处走来熟悉的身影。时间时间能不能先暂停？再多挑战。